ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำขึ้นครับพี่น้องวันนี้ หน้าบานประตูกุดไปเข็งครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สถานที่บ้านท่าโพครับ นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ ตั้งกาดครับพี่น้องขอระวังครับน้ำท่วมครับ น้ำกำลังเพิ่มมาตะบัวขาวพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ ขอระวังครับพี่น้อง มึงไปทำกันนะครับบาทนี่ ที่สรุป อัปเดตน้ำขึ้นในเบื้องครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับปล่อยน้ำครับพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นเรื่อยครับพี่น้อง เบิ่งระดับน้ำมัน เดี๋ยวซุ่มพี่น้องมือน้อยกันนะ ครับ ระดับน้ำยั่งครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ประมาณ10 เซนครับ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ รอบยั่งครับรอบยั่ง ครับ บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง ครับบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง ครับ เปิดน้ำครับพี่น้องน้ำกำลังขึ้นมาแห้งครับ แต่ว่าก็พอถึงว่าพี่กินครับพี่น้อง โอ้มาสิดเบ็ดพร้อม ใส่มีหยังมาตัวอยู่ ครับรถมันมาฝ่อระวังครับพี่น้อง บรรยากาศครับซ้อม ขอระวังไว้ครับ ขอรอน้ำครับพี่น้อง บรรยากาศโอ้เมืองทางนี้ไว้กันพี่น้อง บ้านนี้บ่ได้เปิดครับว่ามันหล่นมันหัวออกข้างครับพี่น้องนี่ ครับเบิ่งนี่ ไหลจุ่มท่วมเลย ครับมันจะขึ้นทุ่งแดงไว้ครับเตียนประชาชนนะครับพี่น้องนี่ ปเตียนน้ำมาแห้งครับ นะ ป้าพี่น้องย่างไปเบิ่งกันนะ เอาครับเบิ่งภาพมุมไกลแบบพี่น้อง ครับ หน้าประตูน้ำ3 บานครับพี่น้อง กำลังแก้ไขหน้าประตูอยู่ครับ สิปิดคือสิเปิดบ้านหูน้ำเพิ่นพี่น้องมาเลยนี่ครับ ขอระวังครับรถ ชนประทานครับพี่น้อง จะออกพื้นที่ครับ หาตรวจน้ำตรวจพนังหัวครับพี่น้อง ครับ เปิดน้ำประมาณ2 บานครับ น้ำอยู่ประมาณ อาจจะอยู่ประมาณ10 เซนครับพี่น้อง รับน้ำยั่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ไปจะเป็นหางกุด พูนครับไหลลงไปเง้าคุณสุดล่อป้ายางพี่น้อง เป็นหางกุดครับไหลลงห้วยระบายลง บึงเกียครับ ไหลลงบึงเกียคือเก่าครับพี่น้อง สอดออกฝายไปโน่นสวรรค์ ที่มองเป็นก็เจ้ายกย่อหลายๆครับพี่น้องที่ท้ายลงคลิปก่อนครับ อ่ะมือกันไปครับอยู่เรื่อยครับพี่น้อง บ่สั่นแล้วนี่ บ่ยาวดอกไทยลงบ่มี น่าจะไปเปิดน้ำมันอีกมั้ง บรรยากาศครับบรรยากาศ มาซีดเบ็ดพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวพ่นในแก้วมาพูดนี่
เก่าพี่น้องก็เก่าหั่นน่ะเก่าแล้วครับ
เก้ามาท่านต้นว่า
เก่าเสียงเดิมผู้เก่าหั่นน่ะ
หมายเดิมดิ
หายน้ำเดิม
อุ้ยปลากิน
ปลาบ่กินน้ำเดิม
บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์เด้ของแท้พี่น้องเนี่ย อาจจะซ่อมบานประตูครับเนี่ย รถเงียบอยู่
ประตูบ้านไหนแล้วพ่อบอกพี่น้องนะ
ประตู มัน ตะโพครับพี่น้อง อำเภอเส
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตำบลหนองหลวง
สถานที่ตำบลวังหลวงหน้าบ้านตะโพครับพี่น้อง ครับบรรยากาศรอบยั่งครับ ครับ ถึงทุ่งแดงแล้วพี่น้องบ้านนี้ ขอระวังครับขอระวัง นะครับเมืองภาพมุมไกลแบบพี่น้อง นี่ครับ น้ำยั่งครับพี่น้องนี่ละ เบิดบ่เปลี่ยนครับน้ำยั่งฟังแต่ซื้อรวด
มีแต่หลายกว่าเก่า
จะเพิ่มพี่น้องเอ้ยจากมาแต่ไส บ่เคยแห้งจาก สายน้ำนักเทีย นี่ครับบรรยากาศครับ
ไทยสะพานพี่น้อง ไทยสะพานยังพี่น้องมึงไปใส่ไทยลงมา ไทยลงนำเด้อ
นี่ครับบรรยากาศครับ หมองมันเคยสุดหรอมันเคยสอนพี่น้อง
น้องนี่ รถชนกับอย่าว่าเขาเจ้าพี่น้องโดไม่รู้ล้ม โอ้ยโดคักโดเนี่ย
คือสิ
ไอ้มาส้นนี่อย่าว่าเอารถอยู่เด้อพี่น้อง
บ่เป็นตาพังดีพี่น้องเนาะ อาจจะปลอดภัยอยู่ครับแถวนี้
เอารถไปอยู่เด้อพี่น้องอย่ามาลวงเลยดิ เกมเด้
โอ้มาบ่ทันสร้างตี จับนี่ลงเลย ครับบรรยากาศใต้สะพานพี่น้องเมืองรถใกล้จูสะพานนะพี่น้องเมืองรถผู้น้ำ หลายบ่หลาย
สะพานหยังนะฮั่น
เสียกอีหยังอ่ะ
ไม่เสียกตรงเตียง
ผ่านยังผ่านยัง
นี่แหละเสียกของแท้
บ้านท่างาม
ครับบรรยากาศครับ เบื้องรถครับนี่ รอดได้บ่พี่น้อง ขี่หางรอดมาพี่บ่เฮา
บ่
ขึ้นได้พี่
รอดบ่ได้
อยากคุยมั่ว
นี่เดี๋ยวรอดตั้ง
เรียกเว้ยน้ำเรียกเขาฟังเว้ย
ไปใส่ขี้ไปใส่
มันจะที่แตกได้กันแน่นี่
ขึ้นพุ่นบ่ได้เด้ขึ้นพุ่นไหลแห้งก่อ
พับไปทั่วที่
เคยขึ้นไปแล้ว
ใช่ยังไง
เรียกบืนบ่ได้เลย
ที่แตกอยู่ บอก
ใต้สะพานมันไหลตุนมันขึ้นมันแห้ง ขี่เหี้ยขึ้นไปบ่ได้ทาง โอ้ลงไปเบิ่งป่าเพิ่นกันนะ
ไม่หยัง
มันก็น่าสร้างตีเพิ่นหมานบ่ โอ้มวยซุ่มตัวนี้ ปาด ตัวป้าบกล้วย
ตัวทับรถถังนี่เว้ย
มึงตัวรวด หุ่น บักรุ่นกล้วยหอมเลยพี่น้องเอ้ยบังรวดนี่ รุ่นนี้ก็รุ่นกล้วยหอมแล้วนี่ตัวใหญ่แห้งครับตัวป้ามกล้วย โอ้ถือลายอยู่ครับนี่
หันปากคนใจเบิ่งกันนะบาดนี้
ครับบรรยากาศใต้สะพานพี่น้อง น้ำยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ หลังนั้นเขาบ่อน
ตรงวะตรงวะจาน
ฮะ
เบิ่งบ่นี่
จักแล้ว นะครับ บรรยากาศ ใต้สะพานพี่น้องโอ้เฮือใหม่ไหลมากแน่ผม บรรยากาศนุ่มสูงหน่อยพี่น้องพี่น้องเมืองกันนะ นี่ครับ บรรยากาศ ใต้สะพานพี่น้อง คือไม่กำลังไหลมาอยู่บนเสาพี่น้องมึงเนี่ยเอ้ย จะเฮือยังไงครับ น้ำกำลังมาหอนครับพี่น้องจากบัวขาวครับ นี่ครับบรรยากาศครับ สร้างตีมันก็ใส่อีลงอยู่คนละ มันแต่ปลาหน่อยพอได้กินอยู่ครับผม ขายโทรศัพท์ ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ใต้สะพานพี่น้อง นี่ครับ ระดับ เกียร์ระดับวัดน้ำพี่น้อง น้ำขึ้นครับ ครับ โอ้รอบล่วงนี่รีบเลยพี่น้อง ครับ ไหลลงไป คาไตพี่น้องรอสะดุ้งเจ้าของหุ่นละ รอมองไส้ด่างครับ เมืองเลยครับเป็น ทางนั้นจะเป็น น้ำออกแกงครับทางหุ่น ตีนมันลงแกงครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้รถกระแล่นดีบ่ค่อย ใส่หลังเดียวว่าสร้างตีนี่ เอาครับ ใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปต่อไปครับติดตามได้ครับสถานการณ์ ระดับน้ำครับพี่น้อง สถานการณ์สำคัญที่ไทยพี่น้องครับเดี๋ยวลงให้พี่น้องมึงนี่ได้ครับพี่น้องนี่บรรยากาศครับน้ำขึ้นครับนี่ เอาครับ ตลอดชีพต่อไปพี่น้อง สถานการณ์จะเป็นไงสีไทยพี่น้องมือเก่าแล้วครับ โอ้เลิกเรียนแล้วตัวนี้ ทีมงานสิทธิ์เบียดครับ เพิ่นก็เลิกโรงเรียนพี่น้อง ไปครับเสียมลาพระจ่าพี่น้องบ้าน ไปจับเด็ดพี่น้องครับน้ำสถานการณ์ของได้พี่กิจครับ สีไทยพี่น้องเมืองเนื้อครับเรือบาทนี่อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ